ถ้าพูดถึงความหลากหลาย ความแตกต่างของวิถีวัฒนธรรมของคนในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว อาจพบว่าเกิดการแบ่งแยก ชิงดี ชิงเด่น ไร้ความสัมพันธ์ ไม่รับรู้ความเป็นไปของบุคคลหรือกลุ่มคน กลายเป็นกรอบหรือกะลา โลกใบเล็กที่ทำให้เกิดความรู้สึกกลัว หวาดระแวง ไม่มั่นใจ เครียด เป็นผลให้เกิดการปิดกั้นการเรียนรู้ระหว่างกันได้ ชุมชนบ้านเตราะแกน ตำบลแป้น อำเภอสายบุรี จังหวัดปัตตานี เป็นหนึ่งในหลายชุมชนในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ได้แก่ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ที่มีความหลากหลายทั้งความเชื่อ ความศรัทธา วิถี วัฒนธรรม ที่ยังคงสืบทอด วิถีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ อัตลักษณ์ของคนในชุมชน สิ่งดีงาม และพัฒนาต่อยอดเป็นองค์ความรู้สำคัญให้กับลูกหลาน คนรุ่นใหม่ โดยผ่านโรงเรียน วัดโบกขรณี ที่ได้ให้ความสำคัญ นำความหลากหลายที่แตกต่าง ที่เป็นเอกลักษณ์ของคนในชุมชน มาเป็นตัวกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้ อยากเรียนรู้ของผู้เรียน สร้างความเข้าใจ สานความสัมพันธ์จากเด็กนักเรียน สู่พ่อแม่ผู้ปกครอง โดยสร้างพื้นที่ให้กับกลุ่มคนได้มาพบปะ พูดคุย ทำความรู้จักในวิถีของแต่ละฝ่าย สานความสัมพันธ์ เกิดการเกื้อหนุน รวมกันเสริมสร้างการเรียนรู้อย่างสร้างสรรค์ จนเกิดความสุข รอยยิ้มของเด็กๆในชุมชน
ร่างโครงสร้างนะคะแล้วก็เอาไป
สวัสดีครับผมปานวัฒน์สิ้นก้างผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโบกขรณี
เอาไปเอาไปปรับปรุง modify ได้เอาไปทำที่บ้านได้นะคะ
เป็นผู้อำนวยการ ตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
นักเรียนเพาะเห็ดก็ได้
นะครับ
ค่ะ
ก็มีความรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้มาอยู่โรงเรียนวัดโบกขรณีและก็ได้ทำ พัฒนาโรงเรียน
ดำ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  black woman
ในหลายๆด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านวิชาการ ด้านสัมพันธ์ชุมชนนะครับซึ่งสัมพันธ์ชุมชนก็เป็นกรรมหนึ่งนะครับแต่ที่
black girl มาห้าคนยังไม่เกิน
พัฒนาให้ชุมชนนะครับให้มีส่วนร่วมนะครับ
บุกิยาโก
วันนี้นะครับก็มีกิจกรรมที่หลากหลายนะครับเริ่มแรกก็ มีการจัดนิทรรศการของนักเรียนนะครับ มีการจำลองประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่นของชุมชนนะครับอย่างเช่น ประเพณีแต่งงานของโต๊ะจุมพุกนะครับก็มีพ่อโพสีและแม่โพศพนะครับ และก็มีการทำสมาธิของประเพณีของอิสลามนะครับมีการจำลองประเพณีเดือนสิบนะครับมีการทำขนมเจ้าอูขนมลา และก็ทำขนมสุวรรณันและก็ขนมจากนะครับนอกจากนั้นก็มีการส่วนร่วมของ หน่วยงานจกสองสองนะครับมาบริการตัดผมนะครับแล้วก็การทำน้ำแข็งโบราณและก็มีจากหน่วยงาน ของฟาร์มตัวอย่างนะครับตำบลแป้นนะครับมา จำหน่ายนะครับ ผัก ที่ปลูกในชุมชนนะครับ เป็นผัก ที่ราคาถูกนะครับปลอดสารพิษนะครับ วันนี้นะครับ นอกจากมีกิจกรรมเหล่านี้แล้วก็จะมีประเพณีมี กีฬาพื้นบ้านนะครับจะมีการร่วมการแข่งขันของชุมชนนะครับก็จะมีตัวแทนของชุมชนนะครับ มาแข่งขันกันนะครับก็จะมีการกีฬา แข่งขันขูดมะพร้าวกีฬา วิ่งนะครับและกีฬา
รู้สึกว่านักเรียนเดี๋ยวนี้นะครับ ทางพ่อแม่หรือว่าทางผู้ปกครองทุกคนก็เห็นแล้วว่าทางโรงเรียนได้มีการจัดการเรียนการสอน คงจะเป็นที่ชื่นชอบนะครับที่ได้ส่งเด็กเข้ามาเรียน ปีนี้ก็ทาง อนุบาลเข้ามาเยอะนะครับ ขณะนี้ รู้สึกว่าจะ ขึ้นหลักร้อยแล้วนักเรียนของโรงเรียนนี้เมื่อก่อนก็มีแค่ สามสิบสี่สิบ
ระดับไหนคะ
ผ่านมา ช่วงระยะสองสามปีนี้
ระดับเขต
ขึ้นอันดับร้อยโรงเรียนขนาดเล็กนะครับ
ระดับภาคใต้ค่ะเป็นชายชาติทหาร
หลังจากที่เรามีกิจกรรมสัมพันธ์ชุมชนนะครับก็เป็นที่ประจักษ์นะครับว่าโรงเรียนของเรานั้นนะครับเป็นโรงเรียน เล็กๆนะครับซึ่งเป็นต้นแบบให้กับชุมชนได้นะครับชุมชนก็มีความ คาดหวังว่า และมีความมั่นใจว่าถ้าหากว่าส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนที่นี่แล้วนะครับ นักเรียนจะต้องเป็นคนดีเป็นคนเก่งและก็มีความสุขและก็เป็น เป็นแบบอย่างที่ดีของเยาวชน ในในต่อไปนะครับ
ฝันเห็นดวงจันทร์ร้องเพลง เพลงคืนเพลงสำราญ และดูกระต่ายได้เริงรำขับ ระบำสุขใจ ฉันนั้นเป็นเพื่อนกระต่าย ใจ อยู่ใน นภา มองดูนั่น ขวัญเจ้ามา ร่วม ตายายร่ายรำ กระต่ายกับฉันเป็นเพื่อนผูกพัน ผูกใจกันเนิ่นนาน ร่วมรายรำเบิกบานนานแล้ว แต่ไม่แคล้วจากกัน คืนนี้ไม่มีจันทรา พาตายายหายไป คิดถึงกระต่ายเจ้าหายหน้าไป เมื่อใด จะหวนกลับมา กระต่ายกับฉันเป็นเพื่อนผูกพัน ผูกใจกันเนิ่นนาน ร่วมรายรำเบิกบานนานแล้วแต่ไม่แคล้วจากกัน คืนนี้